บอกก่อนว่าอย่างที่ผมได้ได้เรียนทุกท่านทราบนะครับว่า คือผมเป็นคนที่ชื่นชอบศิลปะการแสดงอะไรก็ ไม่ใช่เอางูปลาปลาคือต้องเจาะลึกเข้าไปเลย ผมก็อยากเป็นคนที่ดูชอบดูการแสดงลิเกมาก คือดูมาตั้งแต่เด็ก ชื่นชอบมากว่ามันมีเสน่ห์อ่ะคือลิเกมันต้องร้องได้รำได้พูดเองได้ เราไม่รู้ว่าจริงๆแล้ว ความยากของมันเนี่ยมันยากมากๆเราไม่รู้หรอกครับแต่ความที่เราอยากไป ครูลิเกท่านแรกผมเนี่ยไม่ใช่ครูสายของหวนฮะเป็นครูที่เป็นลิเกสายเมนปูน สายคุณครูทองเจือโน่นเลยก็คือไปฝึกกับคุณครูมานิตสิทธิ์ทองเจืออยู่ที่บางขุนเทียนกลางผมต้องนั่งนั่งรถ <laughs> เด็กๆนั่งรถไปไปฝึกรำลิเกที่นั่นตอนแรกท่านก็ยังไม่สอนให้นะฮะเพราะท่านเห็นว่าเราเรียนวิทยาลัยนาฏศิลป์ท่านก็บอกว่าโอ้ยอย่ามาเอาเลยครูมัน บ้านๆอะไรเงี้ยมันไม่โอ้โหเราเรียนเรียนไม่ได้เราก็เข้าไปกล่าวเราบอกว่าในวิทยาลัยนาฏศิลป์ไม่มีการสอนลิเก เราก็อยากอยากได้ความรู้ก็ฝากตัวท่านท่านก็สอนให้แต่ตอนนั้นก็ยังไม่ได้เล่นอะไรมากมายนะฮะจนกระทั่งถึงมา เริ่มทำงานที่ สำนักงานสังคีตก็ได้รู้จักคนมากมายหลายท่านโดยเฉพาะมีอยู่ท่านหนึ่งก็คือคุณศิริรัตน์หรือคุณวัชรพงษ์ปานเสนทุติพันธ์ซึ่งเป็นคณะเจ้าของคณะ
อืม
เครื่องแต่งกายบ้านคุณรัฐที่มีให้เช่าบางท่านเนี่ยถ้าท่านชื่นชอบเนี่ยท่านจะรู้จักว่าอ๋อคุณรัฐเป็นใคร แล้วท่านเนี่ยก็เป็นคนที่สะสมเครื่องโขนเครื่องละครมากมายเลยโอ้โหเยอะมากแต่ที่จุดเด่นของท่านอีกอย่างนึงก็คือสะสมเครื่องแต่งกายและ ศีรษะของการแสดงลิเกทรงเครื่อง อ่าลิเกทรงเครื่องที่ต้องใส่ยอดด้วยวิธีการเล่นเลยเป็นนั่นเราก็เลยมานั่งคิดว่าเอ้ยพี่ทำไมเราไม่ลองมารวมตัวกันล่ะทำลิเก เราไม่ต้องทำลิเกทั่วไปอ่ะเพราะลิเกทั่วไปเราเล่นได้อยู่แล้วเราเป็นอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราหัดทำลิเกทรงเครื่องมาก็รวมตัวกัน นะครับจากพิเศษรัตน์แล้วก็ได้อาจารย์ประกรณ์พรพิสุทธิ์แล้วก็เลยมาตั้งเป็นคณะลิเกทรงเครื่องในยุค สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ว่า คณะกรกัญจนรัตน์ กรนี่ก็มาจากชื่อของอาจารย์ประกรณ์พรพิสุทธิ์ กัญจนะก็มาชื่อของผมกัญจนปกรณ์และรัตน์ก็มาจากชื่อของคุณศิริรัตน์ปานเสน ตอนนั้นตอนนั้นตอนนั้นก็รับการแสดงลิเกทรงเครื่อง เล่นลิเกทรงเครื่องลิเกทรงเครื่องจะต่างกับลิเกทั่วไปเพราะลิเกทรงเครื่องก็จะมีการ ร้องรำและก็แสดงเป็นเรื่องราวที่เป็นวรรณคดีหรือนิทานจากจากวงวงเช่นพระอภัยมณีขุนช้างขุนแผน อีเหนา หรือเรื่องต่างๆที่เป็นเรื่องวรรณคดีเนี่ยก็จะเล่นกัน แล้วผมก็ได้รับการถ่ายทอดเอ่อเล่นลิเกต่างๆเนี่ยในบทสำคัญสำคัญ เช่น ถ้าเล่นผู้ชนะสิบทิศผมก็ต้องไปรับบทเป็นมังตรา ก็คือเล่นจนฝังหัวไปแล้วว่าเราจะต้องเป็นตัวนี้ใช่ไหมแต่ถ้าอย่างเราเล่นลิเกเรื่องพระอภัยมณีเราก็จะต้องเป็นตัวแรกๆก็เป็นตัวพระอภัย ก็เปลี่ยนมาเป็นมันไม่เข้า character เราอะเราเป็นคนชอบอย่างเงี้ยก็ไปเล่นเป็นตัวสินสมุทรซะใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดเราเล่นขุนช้างขุนแผนเราก็ต้องผมก็จะเป็นตัวพระไวย พระไวยเป็นตัวเพราะว่าบทบาทมันก็มีเราก็ได้รับความเมตตาถ่ายทอดจากคุณครูบุญเลิศนาคพินิจศิลปินแห่งชาติ คุณครูวิโรจน์วีรวัฒนานนท์พระเอกลิเก แล้วก็คุณนฤพลหลานหนองหวนพระเอกลิเกเนี่ยถ่ายทอดวิชาความรู้ให้ผมนั่นแหละจนกระทั่งผมได้รับความรู้ก็แสดงมาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงปัจจุบันก็มีประปรายบ้างก็หยุดการแสดงไปเพราะว่าเรามันเรามีความรู้สึกว่าเราออฟแล้วอะคือมันเด็กรุ่นใหม่ๆมันก็เกิดขึ้นมานอกจากว่าถ้าเรารวมตัวเล่นลิเกรุ่นเก่าๆเนี่ยอย่างรุ่นราวคราวเดียวกันหรือแก่กว่าเราเนี่ยก็มันสนุกกว่าอะไรประมาณ ลิเกอย่างที่ผมบอกว่าบางทีมันมันเป็นความสามารถพิเศษที่ บางบางทีเนี่ยจะเอาเป็นผมบอกตรงๆเลยนะถ้าจะเอาเป็นอาชีพหลักเนี่ยบางทีลำบาก เพราะว่าหนึ่งอะไรอะสังคมมันเปลี่ยนไปแล้วใช่ไหมฮะสังคมหนึ่งห้าแล้วคนเล่นลิเกก็ปัจจุบันมันเยอะเกินอ่ะ ยกตัวอย่างอย่างสมมติเราจะให้เขาบอกว่าอ่ะเดี๋ยวตั้งวงนะลำนะเขาเชื่อก็เชื่อไปแต่ถ้าเขาไม่เชื่อทำไงอ่ะถูกไหมฮะ หน้ามันมันมันหลายอย่างกว่าที่เราจะได้ขึ้นมาใช่ไหมแต่ถามถ้าเราความได้ความรู้ต่างๆขึ้นมาเนี่ยมันก็ฝังหัวเรา มาตลอด ใช่ไหมฮะหรือการร้องการรำลิเกเนี่ยอยู่ดีเขาไม่ได้มีคนร้องให้เรานี่เขาต้องมีคนเราต้องร้องเองรำเองสมมติเราจะร้องเราสมมติว่า อ่ะ อ่ะยกตัวอย่างเช่น ถ้าโขนเนี่ย ผมไม่แสดงไม่ได้แสดงเป็นตัวตัวหน้าเวทีแต่ผมจะเป็นคนพากย์คนร้องอะไรต่างๆนี่ประมาณเนี้ยแต่ปุ๊บก็จะเห็นเนี่ยสมมติว่าที่ผมเคยพากย์โขนกับคุณครูครูดีโขนตามกวางอะไรอย่างเงี้ยนะฮะยกตัวอย่างเช่นบทของนางนางสีดา ที่เห็นที่เห็นตัวเห็นกวางเนี่ยกวางเขาเขาวิ่งมาเนี่ยก็อยากจะได้ ทอดพระเนตรโน่นสิเพคะพระทูลกระหม่อมแก้ว กวางสุวรรณพันเพลิดเพล้ววิเลขา สีดานี้อยากจะได้มาเลี้ยงไว้ ในศาลาเป็นเพื่อนเล่นเมื่อยามเหงา ขอสมเด็จพระจักรินปิ่นปกเกล้าโปรดประทานแก่สีดา ไปตามจับมฤคสุวรรณอันสวยโสภามาให้น้องเถิดนะเพคะ ประมาณนี้คือการพากย์โขนอะไรประมาณเนี้ย อ่าคือการพากย์โขนเนี่ยเราต้องรู้อ่าเขาเรียกว่ารู้พื้นฐานตัวเองด้วยครับแต่เสียงเราเนี่ยบางทีเราไม่ได้ดุดันแบบครูมืดหรือเราก็จะไปพากย์โขนแบบเจ้าพระนครมันก็ไม่ได้เสียงเราเป็นโทนเนี่ยก็ต้องพากย์เป็นพวกลิงบ้างพระบ้างนางบ้างอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยก็ประมาณเนี้ยนะฮะ ฮะถ้าลิเกนี่ก็เล่นหลายบท อย่างอย่างตัวอย่างเช่นว่า อ่า ที่ผมเล่นประจำอ่ะจะเป็นตัวสินสมุทรจริงๆนะพี่โตนี่ก็ถามเขาก็เชื้อสายลิเกนะโอ้ พี่โตนี่ก็สายเชื้อสายลิเกนะ
โอ้ไม่บอกไม่รู้เนี่ย
โอ้พระเอกลิเกวินัยพึ่งอำนาจนี่
นี่น่าเรามือไม้ออก
แต่แต่เขาไม่ได้ไม่ได้นั่นลิเกนะ เหนือกว่านั้น ได้เมียเป็นญาติลิเก
อ่ะเนอะอ๋อ
เหนือกว่านั้น
อ๋อ
เนี่ยยกตัวอย่างเช่น
นะนี่คือตัวมาเปิดเผยกันวันนี้แหละ
ยกตัวอย่างเช่นอาจเป็นตัวผมเป็นตัวสินสมุทรก็ได้ สินสมุทรสินสมุทรก็สนๆอะไรเงี้ยแต่วิธีการร้องเขาก็จะเวลาการร้องของลิเกของผวนเนี่ยเขาก็จะร้องธรรมดาไม่ได้อะไรมากนอกจากที่บทบาท วิธีการเล่นลิเกทรงเครื่องก็ต้องร้องเพลงสองชั้นมาก่อนใช่ไหมฮะแล้วก็ถึงจะมาร้องกลอน อย่างยกตัวอย่างเช่น เออ เอยจะกล่าวถึงนางมารเอยลานเอฤาษี มาพึ่งเอยบารมีเอยท่านหลวงตาเอยเนี่ยก็ประมาณเนี้ยลิเกเขาจะมีการร้องการรำแบบอย่างเงี้ยเขาไม่ใช่อยู่ดีแบบเออเอยจะกล่าวถึงใช่มันร้องมันต้องรำแต่จริงลิเกทรงเครื่องเขาต้องร้องแล้วก็รำเต็มที่ยกตัวอย่างเช่น เขาร้องว่า เออเขาต้องรำก็ต้องรำก็ต้องรำอย่างนี้ถ้าลิเกทรงเครื่องนะฮะเขาจะไม่ได้แบบอยู่ดีมาอยู่ดีจับไมค์แล้วมาร้องอะไรอย่างนี้ไม่ใช่เออเอยจะกล่าวถึง โอรส เอยสิน สมุทร ได้เป็นบุตรเอ ยนางมาร เอยลานฤาษีเนี่ยมะเขาต้องลำมันไม่ใช่ว่าอยู่ดีมาร้องอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะแล้ววิธีการเล่นเขาก็ ข้าวใช่วิธีการเล่นมันก็จะยากหน่อย ยิ่งการแสดงลิเกเนี่ย เขาไม่ได้มีบทให้นะฮะ หนึ่งต้องด้น ด้นเพลงต้องมีต้องมีเพลงของตัวเอง หนึ่งคำพูด เจอตัวละครเข้ามาเนี่ยคนเขาเล่าเรื่องแล้วว่าเออเดี๋ยวตัวนี้เป็นพระอภัยนะเดี๋ยวเป็นสินสมุทรนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสินสมุทรเนี่ย ร้องตั้งร้องตั้งที่นี่ก็อย่างที่ผมร้องเมื่อสักครู่เนี่ยเดี๋ยวร้องตั้งเสร็จปุ๊บเจรจาวันนี้พาพ่อหนีแม่ผีเสื้อสมุทรมาเนี่ยจนถึงเกาะแก้วพิสดารแล้วนะเนี่ยตอนเนี้ยเรือแตกแล้วเดี๋ยวจะหนีแม่ เล่าแค่เนี้ย เราก็ต้องไปเอง เออหนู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 ชื่อว่าสินสมุทรอ่าเราก็ต้องจำจริตจะก้านของเราเองอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีหลายๆอย่างเป็นมันมันเป็นเป็นมันก็ต้องเป็นพรสวรรค์ด้วยที่ที่เราต้องชื่นชอบหลายอย่างหรือถ้าเราเล่นเป็นบทตัวอื่นมันก็ต้องไปใส่ character ตัวอื่นอย่างเงี้ย ครับ ขอบคุณครับก็ประมาณเนี้ยเราคร่าวๆเราคร่าวๆอะไรเงี้ยนะฮะแต่จริงๆมันก็มีหลายอย่างจนกระทั่งผมไปเล่นละครเวทีได้ไปเจอคุณพ่ออีสุประวัติปัทมสูตรศิลปินแห่งชาติ